นวัตกรรมที่เราเพิ่งจะเปิดตัวใหม่เนี่ยกับ Endolift อะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่ามันเป็นยังไง
จริงๆต้องบอกก่อนว่า Endolift แบบไม่ใช่เครื่องของเรา เราเป็น Training Center จุดมุ่งหมายของการเปิดงานวันนี้คือเราจะบอกว่าเราเป็นศูนย์ Training Center ของ Endolift Thailand นะคะก็คือEndolift เนี่ยมีมา 15 ปีแล้วก็คือ สมัยก่อนเราจะรู้นะคะอย่างพวกเครื่องยกกระชับอย่างอื่นที่ไม่ได้ผ่าตัดเนาะจนไปจนถึงผ่าตัดแต่ Endolift จะอยู่ตรงกลางระหว่างที่ไม่ต้องผ่าตัดไปผ่าตัดก็คือตัวแท่งเลเซอร์เข้าไปในผิวของเราเลยช่วยในเรื่องของการยกกระชับปัญหาแผลเป็นสิวหรือพังผืดต่างๆก็จะเป็นนวัตกรรมค่อนข้างใหม่เลยนะคะแต่ว่าถามว่าในโลกนี้มันมีมา 15 ปีแล้วค่ะมันเพิ่งผ่านอย.แล้วนำเข้ามาไทยแต่ว่าSLC เองเนี่ยเป็นตัวแทนในการใช้แล้วเราก็ปักธงวันนี้ว่าโอเคเราพร้อมที่จะเป็นศูนย์ Training Center ของ Southeast Asia APAC ร่วมกับ Endolift Thailand นะคะซึ่งจะไป train ที่SLC Hospital แล้วก็เป็นศูนย์ในเรื่องของรับการส่งเคสที่นอกเหนือจากไม่ผ่าตัดเนี่ยอันไหนที่จะต้องผ่าเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ยเราก็รับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในนอกเหนือจาก Endolift ที่ทำได้ด้วยอะค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวเลือกทางใหม่ๆให้สำหรับคนที่สนใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนวัตกรรมมีมานานแล้วแล้วก็ได้รับการยอมรับทำทั่วโลกเนี่ยประมาณ 700,000 กว่าเคสทั่วโลกแล้วนะคะซึ่งเพิ่งเข้าไทยมาแล้วก็ SLC เราเป็น Training Center ให้กับ Endolift Thailand ค่ะ
หลังจากใช้แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของผิวยกกระชับก็คือจะยกกระชับให้เห็นทันทีเลยนะคะแล้วก็อยู่ได้ประมาณ 2-4 ปีนะคะก็คือทำครั้งเดียวเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของแผลเป็นสิวก็เหมือนกันค่ะก็คือได้เหมือนกันจริงๆนอกจากหน้าแล้วทำตัวได้ด้วยนะคะในเรื่องของเซลลูไลท์เพราะเซลลูไลท์คือแผลเป็น
ค่ะ
เซลลูไลท์คือพังผืดนะคะเราก็ไปตัดแผลเป็นตัดเซลลูไลท์ได้นะคะก็ตัวได้ในเรื่องของผิวที่หลังคลอดก็ช่วยได้อะค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะ อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีมีมาเป็น10ปีแล้วเนี่ยเขาพัฒนาไปในเรื่องของการยกกระชับอย่างอื่นอีกซึ่งเดี๋ยวเราจะมา launch กันในปีหน้าให้เห็นอีกว่านอกเหนือจากหน้านอกเหนือจากตัวเนี่ยมันทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
อย่างพี่ลูกหมีล่ะคะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ค่ะก็
สนใจยังไงไหมคะ
ค่ะก็ Endolift นะคะมัน มหัศจรรย์มากเพราะว่ามันมีจุดเด่นนะคะสามสิ่งด้วยกันก็คือในเรื่องของการยกกระชับนะคะในเรื่องของการที่เรามีแผลเป็นที่หน้านะคะหรือว่าโดยเฉพาะคนที่มีหลุมสิวเนี่ยซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ยากมากตัว Endolift ตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากจริงๆนะคะเพราะว่าเข็มของเขาเนี่ยเล็กมากๆเท่าเส้นผมนะคะแล้วก็ ในทุกส่วนของหน้าเราเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคิ้วที่ยกกระชับหรือว่าช่วงเปลือกตานะคะหรือว่าจะเป็นร่องน้ำหมากอะไรต่างๆนะคะซึ่งไม่มีความเจ็บใดๆเลยและคิวของเราเนี่ยค่อนข้างยากมากถ้าใครสนใจที่อยากจะลองทำนวัตกรรมตัวนี้นะคะซึ่งต้องรีบจองคิวเพราะว่า
<laughs>
ในเคสวันหนึ่งเนี่ยเราทำได้แค่ 2-3 เคสแล้วก็ที่สำคัญของ Endolift เนี่ย ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยแต่อีกส่วนหนึ่งคือคุณหมอต้องเก่งมากๆนะคะอันนี้มีความสำคัญมากถ้าอยากลองก็ต้องมาที่ SLC ค่ะต้องจองกันได้เลย
อย่างพี่ลูกหมีจองเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
จองแล้วค่ะ
<laughs> จองแล้ว
ก่อนปีใหม่นี้ก็คงจะสวยขึ้นกว่าเดิมอีก
<laughs>
<laughs> ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยค่ะ
เราก็ต้องสนใจเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ SC เราปักธงว่าเราเป็นศูนย์ Training Endolift Southeast Asia นะคะ ซึ่งก็รองรับแพทย์ทั่วSoutheast Asia ในการมา train นะคะ เพราะอย่างที่บอกเครื่องมือเนี่ยสำคัญระดับหนึ่ง แต่ฝีมือของแพทย์เนี่ยก็คือสำคัญระดับหนึ่ง ก็คือเราจริงจังแล้วก็ มีนวัตกรรมใหม่เรื่อยๆ เพื่อให้คนไทยได้มา ทันสมัยกับเทคโนโลยีความงามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวถ่าย insert
นะถ่ายรูปหน่อยนะคะ
insert